สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่เคยถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรชมโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามและเพชรบุรี วันนี้เวลา 8:49 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถบัสพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยตำบลอัมพวาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ทรงนำคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่เคยถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรชมโครงการตามพระราชดำริต่างๆทั้งด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยการอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและการทำเกษตรแบบชีวภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วงเช้าไปเยี่ยมชมอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบุคคลสำคัญของโลกด้านสาขาวรรณกรรมที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องเมื่อปี 2511 ปัจจุบันมูลนิธิได้พัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำแม่กลองวัดอัมพวันเจติยารามนิวาสถานเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจัดเป็นศูนย์กลางแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าอุทยานร.2 เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี 2528 มีหมู่เรือนไทยใต้ถุนสูงที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างจากปูนทั้งหลังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและไม่ต้องตัดไม้ใช้เป็นสถานที่แสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจศิลปะโบราณวัตถุสมัยต้นรัตนโกสินทร์และอุปกรณ์การแสดงนาฏกรรมตามบทวรรณคดีที่พระราชนิพนธ์ไว้เช่นบทละครเรื่องอีเหนา ชั้นล่างของอาคารทรงไทยสาธิตงานเครื่องแขวนงานร้อยมาลัยทำอาหารคาวหวานตำรับชาววังเช่นหมูสโรงขนมรังไรขนมจีบไทยตัวนกบุหลันด้านเมฆ สาธิตการฝึกหัดโขนและละครของยุวศิลปินเปิดสอนทุกวันเสาร์ตั้งแต่ปี 2533 เพื่อให้เยาวชนในจังหวัดสมุทรสงครามได้มีโอกาสเจริญรอยตามพระยุคลบาท วันนี้เป็นการฝึกหัดโขนเบื้องต้นของยักษ์และลิง การฝึกเบื้องต้นเพลงช้าเพลงเร็วและระบำดาวดึงส์ ที่สวนเกษตรแสดงนิทรรศการ 3 เรื่อง อาทิ การปลูกผักในกระถางของกลุ่มยุวเกษตรกรจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม ใช้มูลไส้เดือนแทนปุ๋ย ใช้ขุยมะพร้าวที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น การส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะถั่วงอกไว้รับประทานเองในครัวเรือน และการสาธิตปลูกพืชไร้ดินลดการใช้พลังงานให้น้อยที่สุด ที่เรือนฤทัยสรรเป็นหมู่เรือนไทย5หลัง ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวิถีชีวิตไทยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และพิพิธภัณฑ์แสดงมรดกทางวัฒนธรรมอัมพวาที่สืบทอดกันมานาน มีการแสดงของวงอังกะลุงพันปีที่สภาวัฒนธรรมตำบลบางกุ้งดูแล ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในตำบลบางกุ้งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกเล่นอังกะลุงเป็นดนตรีบำบัดจิตใจ เหตุที่ชื่อวงอังกะลุงพันปีเพราะมีผู้สูงอายุรวมกันประมาณพันปี สาธิตงานหัตถกรรม การสาธิตงานช่าง10หมู่เป็นหลักสูตรพิเศษที่ช่างศิลป์ไทยจากสารก้ามมะพร้าวทำรองเท้ากะลางานเบญจรงค์และงานหัวโขนภูเตสวน การอนุรักษ์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมของชาติเป็นเรื่องสำคัญสะท้อนให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันสืบทอดสิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสมไว้ไม่ให้สูญหายไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ในการนี้ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหมวกที่สานจากทางมะพร้าวจัดทำขึ้นไว้สำหรับคณะที่เข้าเยี่ยมชมวิถีชุมชนชาวอัมพวาและกิจกรรมด้านการอนุรักษ์และพัฒนาของโครงการ มีร้านค้าสินค้าชุมชนและของที่ระลึกจำหน่าย มีการแสดงดนตรีวงสุนทราภรณ์บรรเลงและขับร้องเพลงสร้างความรื่นเริงให้กับแขกผู้ที่ไปเยือนในบรรยากาศภายในสวนที่มีพันไม้นานาชนิดผสมผสานแบบดั้งเดิมที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ3น้ำได้แก่น้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อย โอกาสนี้ทรงปล่อยแตนเบียนร่วมกับคณะแพทย์พยาบาลเพื่อให้เป็นแมลงที่ช่วยควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวที่เป็นศัตรูพืชกัดกินยอดมะพร้าว ทั้งนี้เพื่อให้แตนเบียนเติบโตขยายพันธุ์ในระบบนิเวศเป็นการงดใช้สารเคมีฆ่าแมลงโดยใช้วิธีทางธรรมชาติควบคุมกันเอง นอกจากนี้ยังมีการสาธิตของเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรที่สะท้อนสภาพวิถีชุมชนเกษตรของชาวอัมพวาเช่นโรงเรียนนาเกลือกะปิเคยตาดำส้มโอและผลผลิตจากส้มโอการเพาะเลี้ยงผึ้งชันโรงการแปรรูปผลไม้แช่อิ่มขนมพื้นบ้านน้ำตาลมะพร้าวการผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นรวมทั้งการจักสานก้ามมะพร้าวเป็นของใช้ภายในครัวเรือนซึ่งล้วนเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้มาตรฐานและสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนในท้องถิ่นโดยใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะเตาตาลอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ที่เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแท้แบบดั้งเดิมไม่ผสมน้ำตาลทรายและสารเคมี เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของอัมพวาที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ดูงานแก่นักท่องเที่ยว โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาและอนุรักษ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน มูลนิธิชัยพัฒนาได้สนองแนวพระราชดำริ พัฒนาและอนุรักษ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชุมชนอัมพวาทางด้านกายภาพและการดำเนินชีวิตของผู้อาศัยในพื้นที่และชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและประกอบอาชีพต่างๆให้เกิดศักยภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชื่อมโยงกับอุทยานร.2 และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆของจังหวัด รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพันไม้พื้นเมืองการรักษาระบบนิเวศของสวนผลไม้และแหล่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนอัมพวาสร้างโอกาสให้ชุมชนองค์กรท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมและมีบทบาทบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดความสมดุลและการพึ่งพาตนเองของชุมชนตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งร้านพัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาสร้างแรงจูงใจให้พัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่เพื่อก่อให้เกิดรายได้และอาชีพให้คนในชุมชนรวมทั้งลานวัฒนธรรมและร้านค้าชุมชนนาคาวรังเป็นลานอเนกประสงค์สำหรับการแสดงและกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น การบรรเลงดนตรีไทยการแสดงโขนการสาธิตประกอบอาหารพื้นบ้านรวมทั้งการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชุมชนและเป็นแบบอย่างของการพัฒนาอย่างครบวงจร เวลา 14:42 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์ฝึกอบรมทางการเกษตรเขากระปุกบ้านหนองคอไก่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นบนพื้นที่ส่วนพระองค์ขนาด 34 ไร่ 1 งาน 18 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำการเกษตรเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยด้านพืชปศุสัตว์ประมงตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานของเกษตรกรเยาวชนและบุคคลทั่วไป รวมทั้งเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมทางการเกษตรแก่เยาวชนเน้นนักเรียนในโรงเรียนที่ตั้งบริเวณใกล้เคียงศูนย์และมีเจตคติที่ดีต่อการทำการเกษตรนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ใช้ระยะเวลาในการอบรมจำนวน 5 วัน 4 คืนช่วงปิดภาคเรียนปัจจุบันจัดฝึกอบรมแล้วรวม 5 รุ่นจะจัดฝึกอบรมให้แก่เกษตรกรที่มีความสนใจต่อไป ภายในศูนย์จัดกิจกรรมทางการเกษตรในด้านต่างๆอาทิด้านการเกษตรมีการปลูกไม้ผลเช่นมะนาวกล้วยมะม่วงขนุนทุเรียนลำไย ปลูกพืชผักเช่นผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งข้าวโพดข้าวไร่ การผลิตสารชีวพันธุ์สำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืชเพื่อทดแทนการใช้สารเคมีเช่นใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชใช้สารสกัดสะเดาน้ำส้นควันไม้สารสกัดสมุนไพรเพื่อป้องกันกำจัดแมลงและผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพน้ำหมักชีวภาพเพื่อปรับปรุงบำรุงดินและลดการใช้สารเคมี ในด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงหมูหลุมพันธุ์เหมยซานแพะพันธุ์จำนาปารีพันธุ์แบล็กเบงกอลเป็ดเทศเป็ดไข่ไก่ไข่รุ่นละ 40-50 ตัวและไก่พื้นเมือง ด้านประมงเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยปลานิลและกบ นอกจากนี้ยังมีบ่อแก๊สชีวภาพโดยนำแก๊สที่ผลิตได้มาใช้ในการหุงต้มข้าวเลี้ยงหมูด้วย สำหรับผลผลิตที่ได้ทั้งผลผลิตทางการเกษตรและผลผลิตที่แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิมะม่วงแช่อิ่มมีกรอบฟักข้าวคุกกี้กุ้งแห้งและงาดำคั่วเกลือนำไปจำหน่ายณจุดจำหน่ายผลผลิตบริเวณทางเข้าศูนย์รวมทั้งจำหน่ายที่โรงพยาบาลท่ายางทุกวันพฤหัสบดีโรงพยาบาลชะอำทุกวันอังคารเทศบาลเมืองหัวหินและส่งลูกค้าประจำทุกวันศุกร์ด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่ 32 วันนี้เวลา 14:43 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์ไปศูนย์การแพทย์สิริกิติ์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเขตราชเทวี
เกล้ากระหม่อมศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา คณบดีคณะแพทย์ขอพระอนุญาตกราบทูลเปิดปาฐกถากัลยาณกิจ
ทรงฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่
กิติ Kindness Professor Wai Hong Wilson Tang,
32 จัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร
Dean สกิจกิติยากร Lecture in remembrance of Professor in Cardiovascular Thoracic Surgery
ผู้ก่อตั้ง สาขาวิชา ศัลยศาสตร์ทรวงอกภาค วิชาศัลยศาสตร์คณะ แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
at our first section. It is a great honor
โดยจัดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ปี 2530 สำหรับการปาฐกถาในครั้งนี้มีศาสตราจารย์นายแพทย์วิลสันแทงจากสหรัฐอเมริ
to be here to present. Today I'm going to talk about gut microbiome beyond
กา
human body itself.
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญโรคระบบหัวใจและหลอด
I had the privilege to actually work very honor to see that there's great
เลือด และเป็นผู้ ค้นพบความเกี่ยวข้องของ แบคทีเรียในลำไส้กับการเกิดโรคระบบหัวใจและหลอด
progress in this hospital and around
เลือด ได้แสดงปาฐกถาเรื่องแบคทีเรียในลำไส้เป็นปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม
the country. So globally, the burden of cardiovascular
ที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบ หัวใจและหลอด
cancer our patients in terms of dietary interventions.
เลือด มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบริโภคอาหารเช่นเนื้อแดงไข่ แดง
Probably because we
ซึ่งจะ ทำให้กระบวนการย่อยของแบคทีเรียในลำไส้เกิดสารที่มีส่วนทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด
our patients understand and appreciate what they're eating.
นับเป็นความก้าวหน้าของ
So the topic I'm going to talk about today
การค้นพบ สาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคระบบ หัวใจและหลอดเลือด
is seeing more and more descriptions
เพื่อการหาแนวทางในการรักษา อย่างตรงจุดต่อไป
about the microbes that actually form multiple functions wide range.
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ